สวัสดีค่ะครัวคุณทรายค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาตำน้ำพริกกะปิใส่มะเขือพวงแบบง่ายๆนะคะเราจะมาสอนเคล็ดลับ การตำน้ำพริกกะปิให้อร่อยค่ะวัตถุดิบก็มีมะเขือพวงค่ะเราเก็บมาจากสวนนะคะสดๆเลยค่ะมีน้ำตาลทรายค่ะกะปิน้ำพริกนะคะสำหรับตำน้ำพริกเราเอามาย่างให้หอมนะคะมีมะนาวค่ะพริกแดงสดหอมแดงกระเทียมค่ะมีเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตำน้ำพริกกะปิกันเลยค่ะ ค่ะเราจะมาตำน้ำพริกกะปิกันนะคะสังเกตครกนะคะเหลืองค่ะเราตำพริกแกงใต้บ่อยนะคะคำที่เหลืองๆนี่คือขมิ้นนะคะ ค่ะครกเราล้างสะอาดแล้วค่ะ เราจะใส่พริกแดงลงไปเลยค่ะ น้ำพริกกะปิต้องให้รสจัดให้เผ็ดนะคะถึงจะอร่อยค่ะถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยนะคะเราจะตำพริกก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ กระเทียมหอมแดงนะคะลงไปเลยค่ะ ตำให้พอแหลกนะคะไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตำพริกกระเทียมหอมแดงนะคะให้ละให้ละเอียดนิดนึงนะคะพอแตกๆค่ะ เราก็จะใส่กะปินะคะกะปิที่เราย่างไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ กะปิย่างนี่จะหอมนะคะ ย่างไฟอ่อนๆเอามาตำแล้วหอมค่ะ แล้วก็เราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ รสชาติก็แล้วแต่เรานะคะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ น้ำพริกกะปิต้องให้ออกสามรสนะเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ ออกหวานนิดนึงค่ะ เราจะใส่มะเขือพวงนะคะลงไปเลยค่ะ เราจะตำให้มันบุบๆนะคะไม่ต้องให้ละเอียดเลยค่ะให้มันพอแตกบุบๆหน่อยนึงค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะใส่มะนาวนะคะมะนาวบีบไปเลยค่ะ มะนาวช่วงหน้าร้อนนะไม่ค่อยมีน้ำค่ะ แล้วก็แพงด้วย ไม่มีน้ำเลยค่ะน้ำน้อยมากเลย น้ำพริกกะปิทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆแล้วก็อร่อยทานกับข้าวเนาะข้าวสวยร้อนๆมีผักนะคะผักลวกผักสด น้ำพริกกะปิเสร็จแล้วนะคะจะขอชิมรสชาติหน่อยค่ะ หน้าตาสีสันสวยเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยแล้วนะ มะนาวเราใช้มะนาวสามลูกนะคะไม่ค่อยมีน้ำค่ะมะนาวสามลูกเลยค่ะ ค่ะสูตรเคล็ดลับน้ำพริกกะปิมะเขือพวงนะคะทำง่ายๆค่ะทำไม่ยากนะคะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะกินกับปลาทูทอดไข่เจียวชะอมค่ะผักสดผักลวกนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ